สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาแล้ว มาแล้ว ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saranya Thaemphudsa นะคะ หญิงไทยในสวีเดน ฮัลโหล <laughs> เก็บชมนิดหนึ่งนะคะ โอ้ ว้าว Jag tyckte det var så. Vad heter det? อ๋อ Kanske jag stänger av. มาแล้ว มาแล้วค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล อุ้ย อากาศบวก 10 องศาแล้วค่ะ Herregud. สวัสดีค่ะ ฮัลโหล Welcome <laughs> Hej Luleå สวีเดนนะคะ Oh my god คันจะสุดแรง <laughs> ฝนตกหรือเปล่า ทางนี้ฝนตก ทางโน้นแดดออก โอ้ย สวีเดนเนาะ สุดยอดเลยนะคะ ลูเลียวสวีเดน วันหนึ่งมีหลายฤดูนะคะ อ๋อ เรียกว่า ว้าว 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 โอ้ ร้อน <laughs> 10 grader ร้อนเลย เสื้อผ้าเยอะเลยมากเลยนะคะ กลัวหนาว <laughs> กลัวหนาวมากเนาะ สวัสดีสี่ท่านนะคะ ออกมาข้างนอกเนาะเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเสื้อผ้าใส่ไม่ถูกเลย สวัสดีค่ะ โอ้ย อากาศที่นี่นะคะ บอกใส่เสื้อผ้าไม่ถูกเลย ร้อนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวโอ้ยร้อน3ชั้นเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวไปชมบรรยากาศบ้านเมืองนะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดเลิฟกดแชร์กดไลค์กดเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ทั้ง 7-8 ท่านนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ที่นี่เขาเรียกเออแนเสร็จนะคะ โอ้ยดูรถเขาทำงานนะ รถเขาตักหิมะนะคะ ถ้าไม่ตักออกมันก็ไม่ละลายนะคะ ว้าวว้าว สวัสดีโอ้โหคุณนัก ล่าเฮชแนลสวัสดีค่ะ โอ้โห นานมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ลมอะไรหอบมานี่ ลมร้อนหรือเปล่า ขอบพระคุณมากๆค่ะ อุ้ยโดนแล้วเนาะ อ๋อ ออก โอ้แฟนเขาเอารถมา เขาเรียกอะไรนะคะ มาเช็คสภาพนะคะ ก็เลยตามเขามาเนาะ
Oj, aj.
ไอ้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  <laughs> ขอบพระคุณมากค่ะสำบายดีบ่ สำบายดีบ่บ้านเราคุณ ถึงไหนแล้วสรัญญาไม่ได้ไปหาใครเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆ ขึ้นไลน์นิดหนึ่งยังอยู่ที่เดิม อากาศสวีเดนก็เป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวแดดออก แดดออก5 นาที10 นาที เดี๋ยวก็หิมะตก เดี๋ยวก็ฝนตก ดีใจมากๆเลยนะคะ แวะเข้ามาเป็นเพื่อนเนาะ เดี๋ยวแป๊บ โอ้ย ขอให้หายเร็วๆนะคะ ขอให้หายเร็วๆนะคะ ที่นี่อากาศก็ประมาณนี้แหละค่ะ ก็ไม่ค่อยจะดีเหมือนกันเนาะ อุ้ยดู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  ดอกไม้เกิดแล้วค่ะว้ายครั้งแรกตรงนี้ทีแรกทุกตลอดเลยนะสีเหลืองๆนี่ดอกไม้นะคะ โอ้ my god <chuckles> โอ้ยดอกไม้แรก <chuckles> Det första blomma Herre Jesus. เออครูนั้นนะคะตรงนี้เขาเรียกครูนั้น เออ สวัสดีทั้ง18ท่านนะคะมาแล้วมาแล้ว จะกลับบ้านแล้วนะคะไม่ได้ไปไหนแล้วมาตรวจสภาพรถก็เลยตามเข้ามานะคะอยู่บ้านทั้งวันไลฟ์แต่ที่เดิมๆนะคะ ก็เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนิดหน่อยนะคะ ออกมาสูดอากาศ <chuckles> อันนี้ก็บ้านพักคนชรานะคะที่เห็นนะ ตึกทั้งหมด สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านเนาะ ก็มีคุณ ใช่ๆค่ะเนาะดวงตาเนาะ ดวงตาทั้งหลายนะคะ คุณนักล่าเห็ด Channel Mushroom No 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 <gasps> อันนี้หมู่บ้านนี้เขาเพิ่งจะสร้างนะคะ เพิ่งสร้างเสร็จได้ปีสองปีนี่แหละ มันเป็นอพาร์ตเมนต์เนาะ ก็อย่างที่เห็นนะคะ มาแล้วค่ะ22ท่านอุ้ยคุณ นักล่าเห็ดมากับเพื่อนๆเยอะนะคะช่วงนี้ ขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ 23 ท่านนะคะ หิมะเริ่มละลายแล้วนะคะ วันนี้ร้อนที่สุดในรอบ เดือน ในรอบเดือนนี้นะคะ ขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ รถเมล์รถเมล์ โอ้ เห็นไหมคะหิมะยังอยู่เด้อคุณ บ้านเราสิ โอ้ เนาะ กลับตาลปัตรกันนะคะ กลับตาลปัตร สัญญาไลฟ์แค่15 นาทีนะคะ อันนี้
Ja, fan.
อ๋อ ไม่เห็น 44 grader i Thailand.
Ja, och värmerekord överallt.
<laughs> อดทนอ้าว จับน้ำบ่อยๆ <laughs> ค่ะ ที่นี่โอ้ยอากาศบ่แน่บ่นอน วันหนึ่งเดี๋ยวฝนตกหิมะลง เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อน ค่ะ อันนี้เป็นบ้านพักร้อนนะคะ เป็นบ้านตากอากาศเนาะ ไม่มีน้ำไม่มีไฟนะคะ หรือมีก็ต้องเอาเข้าเองนะ แม่น้ำเริ่มละลายแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวจะมาตกปลาแล้วค่ะ แม่น้ำเริ่มละลายแล้ว อืม โอเค โอ้ดูเขาเริ่มถางป่ากันอีกแล้วนะคะเนี่ย ไม่รู้เขาจะทำอะไรนะคะ หลวงเขา ไอ้นี่เนาะ ภรรยาก็ไลฟ์แค่15 นาทีนะคะ หรือว่าไลฟ์แค่หมดดวงตานั่นแหละเนาะ ท้องฟ้าครึ้มนะคะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน เมื่อ2 วันก่อนเขาก็ขับรถตกถนนกันนะคะ เพราะว่า มันลื่นเนาะ มันลื่นนะคะ ถนนมันละลายเป็นแม่น้ำแล้ว โอ้ว้าวว้าวว้าว อืม โอเค โอเค อืม อือฮึ อุ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย อ่า Jag såg inte de köra diket. Jag försöker kolla spår. อืม อันนี้ป่าเห็ดเด้อค่ะ อันนี้ป่าเห็ดนะคะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวก็ หิมะละลายเห็ดก็ขึ้นพอดีเนาะ เดี๋ยวขอเวลา ลง
Titta här då.
แป๊บหนึ่ง จะดู
Här.
Vart då? Oj, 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 oj. Det ser inte.
Såg du inte?
Nej.
Nej.
<laughs> จะดูรอยเขาขับรถลงถนน Var sitter du? Vi har ju kollat på.
Men såg du inte att spåren där på diket? Herregud.
มัน โอเคค่ะ bye bye ขอบพระคุณมากค่ะ ทุกๆดวงตานะคะ พบกันใหม่ ไม่รู้เย็นนี้ก็ ขอบพระคุณคุณนักล่าเห็ดนะคะ Channel.